ครับท่านผู้ชมนี่เป็นการ ตอกเส้นด้วยไม้งาม แก้อาการ กระดูกคดกระดูกเคลื่อนนะปวดหลังปวดเอวนะด้วยไม้งามอุปกรณ์มี2ชิ้นนะครับแค่ไม้งามกับค้อนตอก2อัน อันนี้เรียกว่าปวดหลังจนก้มหลังไม่ลงนะครับเราก็ วางไม้งามตรงแนวค่อมกระดูกนะ แล้วตอกไปบังคับกล้ามเนื้อ ให้ผ่อนคลายนะคลายเส้นเอ็นแล้วกระดูกก็จะกลับเข้าที่แต่ต้องเจ็บนะครับถ้ากลัวเจ็บไม่ต้องโทรไม่ต้องถามแล้วก็ไม่ต้องชวนเลยนะครับอันนี้เพราะว่าการผ่าตัดแล้วเนี่ยโอ้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อันนี้ก็มาตอกบ่านะครับตอกตรงบ่าก็ปักปังแล้วมันเช่นเดียวกันไล่มานะครับมันถ้าเอามือลูบดูก็จะรู้แล้วว่ามันคด อันนี้เทคนิคการตอกเส้นนะครับเรียกว่าแทนการผ่าตัดได้อย่างเฉียบขาดแต่ก็เป็นของเฉพาะตัวได้เป็นบางคนนะบางคนก็ทำได้ ทีนี้การตอกเส้นแบบนี้เนี่ยให้ผลที่ปลอดภัยนะ
ครับรักษาไม่หายไม่เป็นไรครับมารักษาที่นี่แล้วเจ็บ
ง่ายที่สุดนะคิดว่าไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็เจ็บตัวเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะก็เพียงแค่ประมาณสัก10หรือ20นาทีก็ใช้ได้ แต่ต้องเป็นลายๆไปนะถ้าบางคนเป็นกระดูกมันผุพรุนบางก็คงไม่ได้แต่ถ้าคนไหนเขาทนได้ก็เจอกันนะแต่ตรงนี้เราไม่โดนกระดูกนะเราตอกแนวของกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายถ้าทำความเข้าใจนะครับก็เชิญชวนนะครับท่าน ผู้ชมรายการทุกท่านนะถ้ามีญาติมีพี่มีน้องที่มีปัญหาเรื่องกระดูกคดนะถ้าไม่คดจนแต่กำเนิดก็เชิญมาตอกเส้นกันได้แต่ถ้าคดมากเกินไปก็เชิญไปเผาถ่านนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่าเราก็ช่วยได้แค่นี้นะครับเราถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างหายก็มีไม่หายก็มีนะครับก็ว่ากันไปอันนี้เราก็ช่วยเหลือกันไปนะครับถูกใจ
ทั่วโลกคิดไม่ถึง
เรามาดูแล้วนะดูว่าเสียงดังปัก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 เหมือนเรื่องน่ากลัวมันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับแต่ที่น่ากลัวคือผ่าตัดนะฮะ เอาเรามาดูนะครับว่าเทคนิคการตอกก็ต้องเอามือคำก่อน <laughs> คำดูว่ามันสูงมันคดมันบิดมันเบี้ยวนะลองคำแล้วไล่ดูนะฮะถ้าอาการที่มันบิดเบี้ยวนะคืออาการปวดนะอันนี้เราก็ตอกให้มาตรงแล้วก็คำดูนิดนิดหนึ่งนะเช็คดูก่อนใช้ความรู้สึกใช้ภาษาพิเศษนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเคาะลงไปเลยนะครับปักปักนะค่อยๆเคาะเราบอกว่าปักปัก <laughs> นะไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะฮะสิ่งเดียวที่เราต้องกลัวคือว่ากลัวเขาไม่หาย อันนี้อาจารย์ตอกแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยนะครับพอตอกแล้วหายก็มีบางคนตอกแล้วเจ็บอีกหลายวันก็มีอันนี้คือยังก้มหลังไม่สุดนะฮะปกตินี่เนี่ยเขาห่างมาแค่หัวเข่าเนี่ยจะตอกให้สุดเลยนะแล้วก็ไปเคาะตรง8รูนะ8รูก็เรียกว่ากระดูกเชิงกรานนี่เป็นเอ็นร้อยไปด้านในนะอันนี้ก็เรียกเอาทีเดียวหายเลย
เลยนะ
แต่คนนี้รู้สึกว่า3ครั้งนี่เป็นครั้งที่3มาตอกแล้วก็หายปกติครั้งนี้ถูกอกถูกใจโอ้นะ เป็นชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นหมอพื้นบ้านครับนะตอกเขาหายแล้วเนี่ยเขาก็เป็นขอบคุณครับนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นจิตอาสานะครับ คนที่ตอกนี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่โน่นนะครับตะพานหินนะไม่บอกเบอร์นะครับนะเอ้าเป็นว่าเดี๋ยวมาฟังดูว่าคนที่ตอกแล้วหายนั้นเป็นอย่างไรคุยให้ฟังดีกว่าถูกใจก็ไปกันไม่ถูกใจก็เลิกกัน
ลองก้มดู ถึงไหม กระดูกเสื่อมกี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วค่ะ
เนาะได้ยินข่าวว่าหมอนัดผ่าตัดแล้ว
ค่ะหมอนัดผ่าตัดเลย
แล้วทำไมไม่ไปหาหมอ
ไม่กล้าหาหมอไม่กล้าผ่าตัดค่ะ
กลัว
กลัวค่ะกลัวเดินไม่ได้ ค่ะ
แล้วมาตอกเส้นนี้เป็นไง
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกเบาขึ้นเยอะค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เยอะแหละสัก60ขึ้นไป
60ขึ้นไปโอ้ยมาพักเดียว60ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ก็เสียดายนะรู้ช้าไปหน่อย
สามนะอาการที่เป็นอะไรนะ
ก็ปวดครับปวด ที่แรกก็จากสะโพก
ครับ
ขึ้นมาเอวแล้วก็
ครับ ครับ
แถวสะบักนะครับขึ้นมาต้นคอ
ครับ แล้วก็ เป็นมากี่ปีเนี่ย
ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
หายไหมเนี่ยปี
ว่าโล่งเลยนะ
โล่งเลยโอ้ยเป็นมาเป็นปีมาแป๊บเดียว
จ้ะ
แต่ยามากินมันก็แค่บรรเทาไม่หายครับ
หาย ไม่หาย
ไปฝังเข็มก็เคยไปครับ
เหรอ
ก็แค่บรรเทาครับไม่หาย
แล้วพอมาตอกเส้นมาจากกระดูกของพระอาจารย์นี่เป็นไง
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะเลย
เยอะเลยนะ
ครับ
ถ้าว่าให้คะแนน10 ปีที่ผ่านมากับคะแนนวันนี้เป็นไง
อันนี้รู้สึกว่าจะโล่งมากกว่าครับ
ให้สักกี่คะแนนดีเนี่ย เต็มร้อยเนี่ย
เต็มร้อยเอาสัก99ครับ
โอ้โหหลุดทับเส้นเป็นมากี่เดือนแล้ว
กระดูกทับเส้น จ้ะ โอ้เป็นมาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเนาะปวดทรมานไหม
โอ้โหปวดจังเลย
เนาะ
เดินก็ไม่ได้ขายืนหน่อยก็
ปวดขาและชาไปแถบนะจ๊ะ
ขา ชาไปแถบเลยเป็น
ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นในหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ
อาการเป็นไง
มันเสียวที่หลังนะแล้วก็
เสียวหลัง
ปวดร้าวมาที่หัวเข่า
ตอกเส้นนี้ดีขึ้นเยอะไหม
มันหายได้ถ้าไม่หายยังเขายังไม่ให้กลับอะค่ะ
ล่ะ
ไม่ยอมกลับเลยค่ะ
แล้วมั่นใจว่าหายไหมเนี่ย
หายค่ะเพราะว่าต่อไปนี่มันตึงตรงที่รู้สึกว่ามันเป็นนะคะมันรู้สึกว่า
หายนะ
เจ็บอยู่ข้าง
มันโดน
นี่นะครับ
เจ็บหลัง
เจ็บหลังปี
เจ็บหลังกระดูกทับเส้นแล้วไปรักษาที่ไหนมาบ้างอะ
ครับผม โรงพยาบาลค่าย
โรงพยาบาลค่าย
ครับ
ดีขึ้นไหม
มันก็หมอเขาบอกว่าหายแต่ผมก็ไม่ดีขึ้นมันก็เดินยกแยกยกแยก
แล้วพอมาตอกเส้นอย่างนี้เป็นไงให้คะแนนกี่คะแนนแล้วเนี่ย
มันก็ดีขึ้น ให้70เลยครับ
70เลยโอ้โหสองครั้งให้ 70เดินสบายเดินคล่องตัวเลยนะ
ครับ ครับ คล่องตัวครับไม่ผม้ถือไม้เท้ามานะวันแรกอ่ะ
โอ อะฮะ แล้วโยนไม้เท้าทิ้งไปแล้ว
ยังอยู่ในรถ
อ๋อ